สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปนี้ วันนี้ครูอ้อมจะมาสอนเรื่องอะไรนะ เด็กๆ รู้ไหมเอ่ย อ้าว สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องฝนกันนะคะ ฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรเด็กๆ รู้ไหมเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องฝนกันนะคะ คุณครูอ้อมมีคำคล้องจองมาสอนเด็กๆ ด้วย เด็กๆ พูดตามคุณครูอ้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ฝนตกจักจัก มือซ้ายถือปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พักวางผักวางปลา อ้าว อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมเอากลับไปทำที่บ้านนะ หนึ่ง สอง สาม ฝนตกจักจัก มือซ้ายถือปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พักวางผักวางปลา เป็นไงคะ ถ้าเด็กๆ ท่องได้แล้ว อยู่บ้านอย่าลืมทำตามที่ครูอ้อมบอกด้วยนะคะ เสร็จแล้วอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูอ้อมดูด้วยนะ คุณครูอ้อมอยากเห็นผลงานเด็กๆ จังเลยนะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เดี๋ยวครูอ้อมมีคลิปอะไรมาสอนเด็กๆ อีก สัปดาห์นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย